สิบสาม สารกำจัดวัชพืชในไร่อ้อยใช้อย่างไรให้ถูกต้องปลอดภัยได้ผลดี หัวข้อที่ สิบสาม การใช้สารกำจัดวัชพืชในไร่อ้อยมีอะไร คุณสมบัติเฉพาะของสารกำจัดวัชพืชชนิดใดชนิดหนึ่ง เกษตรกรต้องทำความรู้จักและเข้าใจเป็นอย่างดี จะมีวิธีการใช้อย่างไร ใช้เมื่อไหร่ก็จะต้องระบุออกมา เช่น การใช้แบบก่อนปลูก ใช้ก่อนงอก หลังงอก เพศเลือกทำลาย ไม่เลือกทำลาย ทำลายวัชพืชใบแคบ ทำลายวัชพืชใบกว้าง ดูดซึม หรือแบบเผาไหม้ หรือแบบที่เราเรียกว่าสัมผัสตาย การเลือกซื้อสารกำจัดวัชพืชในไร่อ้อยนั้น จะต้องมี ห้า ต้อง นั่นคือต้องซื้อสารเคมีที่ขึ้นทะเบียนจากกรมวิชาการเกษตรเท่านั้น ต้องซื้อจากร้านที่มีเครื่องหมายอักษร คิว หรือร้านค้าที่เชื่อถือได้ ต้องรู้จักชื่อสามัญของสารเคมีก่อนตัดสินใจซื้อ ต้องซื้อในปริมาณที่พอเหมาะกับการใช้ต้องซื้อสารเคมีที่ยังไม่หมดอายุ สำหรับไม่ก็คือไม่ซื้อสารเคมีที่มีการแบ่งขาย ไม่ซื้อจากรถเร่ และไม่ซื้อสารเคมีที่อ้างว่าเป็นสูตรพิเศษ การใช้สารกำจัดวัชพืชในไร่อ้อยแบบต่างๆ ก็คือการใช้แบบก่อนปลูก การใช้แบบก่อนงอก และการใช้แบบหลังงอก